ข้ามไปถ่ายไม่ได้อะฝั่งเนี้ยน้ำแรงอะ
ค่ะก็วันนี้นะคะตอนนี้ที่ยืนอยู่เนี่ยก็คือบ้านสันเก็บทองหมู่ที่ 7 ตำบลโป่งงามนะคะอำเภอแม่สายเนาะเพราะว่าทราบข่าวคือตั้งแต่เมื่อเช้า ที่เกิดสถานการณ์ก็คือ น้ำป่าไหลหลากซึ่ง ทางท่านสมาชิกสภานะคะทั้ง3ท่านท่าน อนุภาสนะคะท่านชาญชัยนะคะแล้วก็ ท่านอนุชานะคะก็ได้มีการประสานงานกันเข้ามาก็มีความเป็นห่วงเป็นใยนะคะหลังจากที่เราประชุมสภาเสร็จเราก็พากันเข้ามาดูเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าณหมู่บ้านแห่งนี้ได้รับความเสียหายจากน้ำป่าไหลหลากเนี่ยเป็นจำนวนมากตั้งแต่เข้ามาในหมู่บ้านเลยจะพบว่าน้ำป่าที่ไหลลงมาจากพื้นที่สูงเนี่ยอันนี้คาดว่าน่าจะมาจากที่โซนผาฮีนะคะก็ไหลลงมาแล้วก็พัดพาเอาความเสียหายดินโคลนถล่มเข้าไปในหมู่บ้าน30 กว่าหลังคาเรือนค่ะที่เสียหายแล้วก็จะมีบ้านที่จะต้องได้รับการซ่อมแซมนะคะต้องได้รับการ ทำใหม่สร้างใหม่ตลอดจนถึงเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์ในการยังชีพเนี่ยก็พัดพาไปกับสายน้ำด้วยขณะนี้น้ำก็ไหลผ่านไปละนะคะเหลือไว้แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นอบจ.เชียงรายค่ะก็ในส่วนของตัวนกเองนะคะนายกนกแล้วก็ในส่วนของทางทีมสมาชิกสภาทั้งในส่วนในเขตพื้นที่เองนะคะท่านสจ.นุภาสแล้วก็ทางท่านผู้นำนะคะพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านคือผู้ที่ประสานงานเข้ามาตลอดจนถึงท่านปลัดอาวุโสนะคะแล้วก็ท่านปลัดอำเภอ ผู้นำนะคะพี่น้องประชาชนก็ได้แจ้งข่าวเนี่ยแล้วเราก็จะมาช่วยกันในวันพรุ่งนี้ค่ะอบจ.เชียงรายเราจะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับประชาชนตอนนี้ก็คือดินโคลนที่มันเข้าไปอยู่ในบ้านนะคะความเสียหายของทรัพย์สินโดยเฉพาะเครื่องนุ่งห่มนะคะเครื่องยังชีพแล้วก็ที่หลับที่นอนต่างๆอันนี้เสียหายไปทั้งหมดวันพรุ่งนี้เราจะมาเอาดินโคลน ที่สะสมอยู่ตามในบ้านเนี่ยเราจะใช้เครื่องจักรของอบจ.เนี่ยแหละค่ะปาดลงไปในขณะเดียวกันก็จะนำรถน้ำนะคะก็มาล้างนะคะมาล้างบริเวณในหมู่บ้านในขณะเดียวกันก็จะนำถังน้ำดื่มเพราะวันนี้รู้เลยว่าสิ่งที่ประชาชนในพื้นที่ต้องการเนี่ยก็คือเรื่องของน้ำค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาใช้ประปาภูเขาพอเกิดเหตุตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บไม่มีน้ำใช้ละไม่มีน้ำกินละนะคะพรุ่งนี้อบจ.เชียงรายจะนำคืนนี้ถ้าเป็นไปได้ถ้าทันคืนนี้จะเอาน้ำดื่มถังน้ำจำนวนถังขนาด 1,000 ลิตรเนี่ยมาวางไว้ให้เป็นจุดเป็นจุดนะคะแล้วก็นำมาน้ำมาให้ประชาชนในพื้นที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ในเรื่องนี้ไปก่อนนะคะ และในส่วนของการตั้งงบประมาณเพื่อมาซ่อมแซมหรือว่ามาจัดหาอุปกรณ์นะคะ หรือแม้กระทั่งในส่วนของ การซ่อมแซมบ้านเรือนเนี่ยเดี๋ยวอบจ.เชียงรายก็จะร่วมกันกับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะคะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวเราก็จะมานั่งคุยกันค่ะว่าเราจะมาช่วยกันดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนณที่บ้านสันเกตทองนี้อย่างไรบ้างนะคะ แต่ยังไงก็ไม่ทิ้งกันแน่นอนค่ะนะคะ
เบียร์กันไล่ค่ายเบียร์กันไล่ค่ายเลย
เบียร์ซื้อหวยเหรอ
เล่นไปศูนย์ศูนย์
ล็อก เฮียมึงขับดิเฮีย
ตอนนี้ก็คืออันนี้ล่างออกมาหรือยังเนี่ย
ล้างแล้วครับ
ล่างมาแล้วเนาะเจ้าแต่ว่าของนี่คือเสียหายหมดเลย
ครับ
เอาอย่างบัตันน้ำมาแรงเนาะ
เอาลูกอ่อนนี้อย่างเดียวครับ
เอาลูกหนีอย่างเดียวถูกละ
ตัวนี้ที่มันพัฒนายากคือเขาอยู่ในเขตป่าและเขตดอยตุงด้วย มันก็เลยเนี่ยไฟฟ้าไม่มี
อ๋ออันนี้ก็คือระดับน้ำก็คือ
ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าหลังไหนเขาเคลียร์เสร็จได้เยอะเขาก็เป็นวันที่บ้าน ตอนแรกเราจัดที่วัดให้ที่วัดสันเกตทอง
ที่ต้องการเร่งด่วนก็คือรถตักเอาดินนะคะสองสำคัญที่สุดคือน้ำเดี๋ยวพี่จะเอาถังน้ำ1,000 ลิตรเนี่ยเอามาวางไว้ให้เป็นจุดเป็นจุดจะได้มีน้ำนะคะ มีน้ำดื่มมีน้ำกินน่ะน้ำกินน้ำใช้เนาะ
อย่างเงี้ยดินมันเข้าบ้างแบบนี้เลย
แต่ทีนี้ปัญหาคือชาวบ้านเขาขุดเงินแล้วปัญหา
ไม่มียาเลย
นายกล่างครับ
พร้อมสายพวกนี้เนาะ นายกครับ นายกเชิญไปบ้าน
ช่วยนะเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาช่วยมาเอาดินเอาอะไรพวกนี้ออกนะแล้วก็จะเอาน้ำดื่มเป็นถังๆมาไว้ให้นะ แล้วส่วนเรื่องของที่นอนเรื่องอะไรเดี๋ยวนายกจะมาช่วย